สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบ้านไกลบ้านไกลมากค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพากินลวกปลาหมึกตัวใหญ่ๆค่ะน้ำจิ้มแซ่บมื้อนี้น้ำจิ้มหวานค่ะบ่ส้มคือมื้อวานอืมสุดยอดค่ะสุดยอดเดี๋ยวค่ะเด้อคำแรกแข็งมันเอาบักอืมผักก็จะมีมะระแตงถั่วพูค่ะมาค่ะพี่น้องมาอันนี้ออกขออนุญาตเด้อค่ะเด้อใหญ่ๆเลยอืมมะระก็ขมดีคือมื้อใดขมมื้อนั้นอืมถั่วพูค่ะแซ่บค่ะพี่น้องเด้อเด้อใหญ่ๆเลยโอ้ยอืมมันแซ่บเลยพี่น้องจิ้มสุดยอดเลยค่ะหมู่บ้านสมมื้อนี้หวาน แซ่บค่ะพี่น้อง คนยังกินมาเด้อค่ะเด้อ กินนำกัน ขอบคุณนะคะเนาะพี่น้องเนาะกินไว้หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ